ทบทวนกันหน่วยที่หนึ่งเรื่องตัวเรานะคะ ตัวเราอะไรที่อยู่ในรอบๆเราเราเรียกว่าเป็นตัวเราไม่ว่าจะตัวเราครอบครัวเรานะคะ แล้วก็บุคคลในครอบครัวของเรา ของใช้ของเรา มาถึง หน่วยที่สองชุมชนของเรานะคะชุมชนของเราเด็กๆก็จะเรียนในเรื่องของโรงเรียนนะคะชุมชนที่อยู่รอบโรงเรียนก็คือที่เราอาศัยอยู่เราเรียกว่าชุมชนนะคะเราเรียนกันมาหลาย ชั่วโมง หน่วยสุดท้ายของภาคเรียนที่หนึ่งก็คือหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งเรากำหนดหน่วยใหญ่ๆไว้สามหน่วยของภาคเรียนที่หนึ่งแล้วก็เด็กๆก็จะเรียนเนื้อหาตามหลักสูตรกำหนดนะคะ เช่นเดียวกันเมื่อวันศุกร์เราก็เรียนเนื้อหา เป็นชั่วโมงแรกของหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือเรื่องเรื่องอะไรคะ พอจะจำกันได้ไหมคะเมื่อวันศุกร์โอ้เก่งมากเลยนะคะทักดนัยนี่ตั้งใจมากเพราะฉะนั้นจะคอยตอบให้คุณครูเสมอ เรื่องที่เราเรียนไปเมื่อวันศุกร์ก็คือปัจจัยสี่เด็กๆเข้าใจคำว่าปัจจัยสี่ไหมคะ อ่ะกลุ่มที่สองตอบ กลุ่มที่สองตอบบ้าง ปัจจัยสี่ก็คืออะไรลูก สิ่งที่เรามีความต้องการมนุษย์ทุกคนมีความต้องการปัจจัยสี่โดยเฉพาะเราดำรงชีวิตอยู่ได้ก็เพราะว่าเราต้องการปัจจัยสี่เช่น ข้อที่หนึ่ง อาหารเห็นไหมคะ อาหารเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะมา คุยกันว่าอาหารนั้นอย่างไรที่สองอะไรนะคะลูกยกมือแล้วเครื่องนุ่งห่มนะคะเครื่องนุ่งห่มสามอะไรคะลูก ยารักษาโรคนะคะเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันข้อที่สี่สุดท้าย อะไรคะ อะไรเอ่ย เออเราอยู่โรงเรียนเราก็มี มีห้องเรียนมีอาคารเรียน เรากลับไปบ้านเราก็มีค่ะ เรากลับไปบ้านเราก็มีบ้าน ให้เราได้อยู่อย่างสบายก็คือไม่ร้อนไม่หนาวเราอยู่อย่างอบอุ่นก็คือบ้านของเรานะคะเรามี สี่ข้อหลักใหญ่ๆก็คือปัจจัยสี่แต่ว่าเด็กๆจะเห็นว่าเช้ามาเด็กๆก็ต้องเป็นไงคะลูกรับประทานอาหารเราแต่ละวันถ้าเราไม่รับไม่ได้รับประทานอาหารเราจะเป็นยังไงคะ หิวไหมคะ หิวแล้วเราก็มีอาการคนหิวเนี่ยมีอาการเป็นยังไง ตัวสั่นใจสั่นมือสั่นแล้วก็เป็นไงแล้วก็แน่นิ่งไปเลยใช่ไหมเราเรียกว่าเป็นลมไปเลยเพราะหิวมากนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าปัจจัยสี่ก็คือเรื่องอาหารนั้นเรื่องสำคัญเรื่องปากเรื่องท้องนะคะข้อที่สอง เครื่องนุ่งห่มเด็กๆมาโรงเรียนต้องมีเสื้อผ้าสวมใส่ไหมคะลูก เอ๊ะถ้าเราไม่สวมผ้าสวมเสื้อผ้ามาโรงเรียนจะเป็นยังไงคะ จะเป็นยังไงคะบารมีถ้าเราไม่มีเสื้อผ้าใส่เรามาโรงเรียนเป็นไงคะ เป็นไงคะสารัก เย็นสบายดีโล่งดีใช่ไหม แอ๊กยิ้มแล้วเฮ้ยวันนี้แอ๊กใส่มาหลายชั้นเหลือเกินนะเครื่องนุ่งห่มเยอะมากวันนี้อากาศหนาวเห็นไหมคะเรามานั่งอยู่ในห้องปรับอากาศถ้าเราไม่มีเครื่องนุ่งห่มแล้วเป็นไงคะอ่ะเพื่อนๆปลายทางคิดไปด้วยนะคะ เสื้อผ้าเราจำเป็นต้องใส่นะคะข้อที่สามที่อยู่อาศัยเราต้องมีบ้านมีที่ หลับที่พักให้เราสบายนะคะเรื่องที่สี่ยารักษาโรคเด็กๆจะเห็นว่าในชีวิตประจำวันเราต้องเจ็บเราต้องป่วยนะคะนั่นก็คือเป็นธรรมชาติดังนั้นเราจะต้องมียารักษาโรคแต่ถ้าเด็กๆบอกว่าผมเกิดมายังไม่เคยป่วยเลยเป็นไปได้ไหมลูก เป็นไปได้ไหมคะไม่ได้นะเจ็บเล็กๆน้อยๆเช่นเป็นไข้หวัดหรือปวดหัวตัวร้อนนั่นเราเรียกว่าไม่สบายกายแล้วนั่นก็คือนะคะสิ่งที่เราต้องการก็คือยารักษาโรคอ่ะวันนี้ก่อนเรียนคุณครูเท้าความไว้แล้วนะเดี๋ยวเราจะได้มาสู่เนื้อหาต่อเราก็มาดูว่านะคะวันนี้หนังสือพิมพ์ยังบอกถึงเรื่อง เรื่องปัจจัยสี่ก็การดำรงชีวิตของเราเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วจังหวัดไหน จังหวัดนั้นอยู่อย่างมีความสุขไหมอ่ะมาดูพร้อมๆกันนะคะภาพแรกเป็นข่าวเรื่องของ เรื่องของอะไรคะลูก เรื่องของน้ำท่วมนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าจังหวัดไหน น้ำท่วมหลายๆจังหวัดภาคเหนือนี่เป็นภาพของจังหวัดภาคใต้ของเรานะคะภาคใต้เด็กๆจะเห็นว่าช่วงนี้ฝนตกแต่ว่าบ้านเราหัวหินนั้นตกไม่มากนะคะ น้ำป่าจากเทือกเขาพระหมีไหลบ่าลงมาคลองนางย่อน ตำบลคระบุรีอำเภอ อ๋อคุระบุรีลูกอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะคะ ฝนตกหนักต่อเนื่องกันหลายวันกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากกัดเซาะสะพานขาด สามแห่งชาวบ้านสองร้อยครัวเรือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกฟังข่าวแล้วเป็นไง ขณะที่เขตเทศบาลเมืองตะกั่วป่านะคะ อ่ามาดูระดับน้ำท่วมสูงถึงสองเมตรต้องอพยพประชาชนเข้าของกัน ภาพที่สองนะคะ อยู่ที่เทศบาลตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเช่นเดียวกันน้ำท่วมประมาณสองเมตร เราขนาด ตัวเราเนี่ยเป็นไงคะอย่างคุณครูเนี่ยเมตรกว่าๆใช่ไหมสองเมตรก็เป็นไงท่วมหัวครูอีกสูงใช่ไหมอย่างเราเราเนี่ยถ้าว่ายน้ำไม่เป็นก็เป็นไง นะคะเดือดร้อนนี่ก็เป็นปัญหาน้ำท่วมนะคะทุกภาคไม่ว่าจะภาคเหนือก็ยังเจอสภาพหนักจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายจังหวัดพิษณุโลกนะคะจังหวัดสุโขทัย ไล่ยาวมาเลยถึงตอนนี้ก็บอกว่าน้ำมันหนักอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเดือดร้อนถึงเมืองเก่าเมืองกรุงเก่าของเราก็คือเมืองหลวงเก่านะคะ นี่ก็ยังเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดจากเราทำลายธรรมชาติก่อนนะคะถ้าเราไม่ทำลายธรรมชาติธรรมชาติก็จะไม่ ไม่ทำร้ายเรานะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างไม่ว่าจังหวัดไหนที่คุณครูดูข่าวมานะอันดับแรกป่าหลายหลายจังหวัดกลายเป็นเขาหัวโล้น แล้วก็มีนายทุนเข้าไปปลูกปลูกอะไรคะ ปลูกยางพาราปลูกยางพารานี่เป็นพืชเป็นพืชที่เป็นไงเศรษฐกิจแต่ว่าป่าไม้เนี่ยต้องการอะไรคะลูกต้องการ ต้นไม้ที่ยึดดินนะคะเอามาดูอีกข่าวหนึ่งก็ยังมีเรื่องของอะไรคะ เรื่องของการ นี่แหละตัดไม้ทำลายป่านะคะไม้เถื่อนคำว่าไม้เถื่อนรู้จักไหม ไม้เถื่อนไม่ใช่ว่าไม้เนี่ยมัน อยู่ที่ไหนนะความหมายไม้เถื่อนก็คือไม้ที่ไปตัดมาโดยลักลอบตัดนั่นเองนะคะไม่ใช่ไม้ที่ถูกตัดโดยตามกฎหมายคำว่าไม้เถื่อน นายอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ นายอำเภอของอำเภอสมเด็จนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นำกำลังป่าไม้จังหวัดสกัดจับ รถขนไม้พยูงขนาดใหญ่ ยี่สิบหก ท่อนที่ถูกลักลอบตัดในเขตอุทยานแห่งชาติภูพาน เห็นไหมคะอยู่ในอุทยานแต่ก็ยังมีคนไปแอบขโมยตัดเขาเรียกว่าตัดไม้เถื่อนก็คือไม่ได้รับอนุญาตให้การตัดนะคะไม้พยูนเนี่ยเป็นไม้เศรษฐกิจซึ่งมีหลายครั้งที่คุณครู ให้เห็นว่ายังมีการลักลอบตัดจากเมืองไทยและส่งขายต่างประเทศเช่นประเทศลาวประเทศ เวียดนามนะคะ อะไรอะไรก็ไปต่างประเทศแม้กระทั่งเรื่องสุนัขใช่ไหมคะก็ยังมีการค้าสุนัขไปประเทศเวียดนาม ประเทศไทยเราก็ยังเป็นไงคะก็ยังเจอปัญหามากมายนี่ก็เป็นปัญหาเรื่องของการดำรงชีพแต่ นอกเหนือจากปัจจัยสี่ก็คือทุกคนต้องอยากได้เงินมาดำรงชีพนั่นเองปัจจัยสี่ทั้งนั้นนะคะไม่ใช่ตัดไม้แล้วไม่ใช่สร้างบ้านแต่นี่ตัดไม้เพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวเป็นปัจจัยสี่นะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นถึง เรานั้นต้องอยู่กันอย่างแย่งชิงกันเพราะประชากรมากขึ้นคนไทยเราก็เป็นไงคะลูกหาทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวทั้งๆที่ผิดกฎหมายนะคะอ่ะยกตัวอย่างแล้ว ดังนั้น ในเรื่องของนะคะที่เราดำรงชีพอยู่ได้ความเป็นอยู่ของเราก็ต้องเป็นไงคะลูกปัจจัยสี่นั้นเพิ่มมากมายจากปัจจัยสี่ก็เป็นห้าเป็นหก ซึ่งเป็นความต้องการของมนุษย์ทั้งสิ้นนะคะนี่ก็คือพื้นฐานความต้องการของมนุษย์เด็กๆจะเห็นว่าคุณครูนำมาให้เห็นเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าชีวิตของเด็กๆเนี่ยมีความสุขเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเราเราไม่รู้ว่าปัญหาครอบครัวเป็นอย่างไร เงินทองที่คุณพ่อคุณแม่ให้เรามาเรียนหนังสือ ก็ต้องหามาด้วยความยากลำบากแต่ว่าเด็กๆของคุณครูก็ต้องเป็นไงลูกเรียนรู้จากสภาพปัจจุบัน อนาคตพวกเราเป็นหลักสำคัญก็คือเป็นแรงสำคัญของการพัฒนาประเทศนะคะถ้าเรายังเห็นความสำคัญของอะไรคะลูก ของ สิ่งแวดล้อมเราก็จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอนาคตเราก็ยังมีทรัพยากรอยู่ในประเทศของเราจำนวนมากแต่ถ้าเราไม่เห็นความสำคัญนะคะผู้ใหญ่ทำลายไว้เด็กๆทำลายต่ออีกหน่อยประเทศไทยเราก็จะไม่มีแล้วเราก็จะอยู่กันลำบากอดอดอยากอยาก นะคะขาดแคลนอาหารแล้วก็จะมาสู่ถึงการล่มสลายนะคะดังนั้นเด็กๆก็ต้องคิดนะคะครอบครัวทุกครอบครัวก็ต้องช่วยกันดูแลคุณครูทุกภาคนะคะครูปลายทางทุกคนก็ต้องเห็นความสำคัญเพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ ช่วยให้สังคมของเราอยู่รอดได้นะคะคุณครูนั้นแม้จะลำบากแต่ก็ต้องมีไงคะเห็นความสำคัญของลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์มีความรู้แล้วก็นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะให้เขามีความรู้ให้เขาคิดได้แล้วเขาก็จะอยู่ในสังคมได้นะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูพูดมาเยอะเพื่ออยากเห็นสังคมดี